สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาแพ็คพัสดุให้น้องคนนี้นะคะนี่ โอเค นักดิชาหรือน้องใบชานะคะ น้องสั่งเป็นตารางออมเงินไปนะคะจำนวน50ใบนะคะ ก็1 2 3 4 5 6นะคะ 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30
อ้าวคุณดวงใจเชิญนั่งครับ
31 32 33
วันนี้มาหาผมถึงบ้าน
34
มีธุระอะไรให้ผมรับใช้หรือเปล่า
35 36 37
ก็เรื่อง
38
คุณพ่อนะคะ
39
อยากจะให้ผู้กองช่วยเหลือ
40
เรื่องที่ผู้กองฟ้องร้องศาล
41
ผู้กองทำสำนวนฟ้องร้องใหม่
42
ถ้าเป็นเรื่อง
43
ผมต้องขออภัยที่ผมทำไม่ได้
44 45
ผู้กองน่าจะเห็นกับผู้พอนะคะ
46 47
เรื่องนั้นเป็นเรื่องส่วนตัวครับ
48 49 50 51นะคะ อันนี้ก็ให้ไป 51ใบเลยนะ
รวมพูด มา
โอเค
ใครผม
จะส่งไปลงทะเบียนนะคะ
รุ่นใหญ่กว่าจ่า
โอเค
ผมก็จะ หวังว่าคุณคง
เราก็ใส่ลงไปในซองเลยนะทุกคน
ถ้าผู้กองปฏิเสธ ฉันก็ไม่รู้จะพูดยังไง
โอเค
ขอบคุณมากค่ะที่อุตส่าห์เสียเวลา
นี่ใส่ลงไปเลยแล้วนะ โอเค
ตามสบาย
เราก็มาติดสกอตเทปกันเลยนะคะ จะส่งพรุ่งนี้ทุกออเดอร์นะ
นายเป้า ไปตามข้าชัยภูมิ
ใครที่จะเอาอะไรเพิ่มก็สามารถทักแชทมาสั่งกันได้เลยนะคะ ตารางออมเงินก็ยังมีอยู่นะ สนใจก็ทักกันมาได้นะคะ นี่ โอเค คราวนี้ก็เสร็จแล้วนะคะ แล้วเราก็จะมาติดสกอตเทปคำว่า for you สำหรับคุณนะแป๊บไปไหนละสกอตเทปอันนั้น เงียม เจอแล้วดูนี่ โอเค เราก็จะมาติดสกอตเทปนี้ต่ออีกหนึ่งรอบนะคะ for you สำหรับคุณ โอเค เสร็จแล้วนะคะ ขอบคุณค่ะที่มาอุดหนุนไปแล้ว บ๊ายบาย